สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์คืออะไร ซึ่งเป็นความหวังในชีวิตของมนุษย์ทุกคน พระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกเรื่องของข่าวดีของพระเยซูคริสต์ไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อที่ สามถึงสี่ ว่า เพราะเรื่องที่ข้าพเจ้าได้รับมานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และข้าพเจ้าได้ถ่ายทอดให้ท่านคือ พระคริสต์ทรงวายพระชนม์เพราะบาปของเราตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ ทรงถูกฝังไว้ และในวันที่สาม พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตายตามที่พระคัมภีร์ระบุไว้ นี่คือหัวใจของข่าวดีเรื่องของพระเยซูคริสต์ คือพระองค์ไม่ได้มาเพื่อเป็นเพียงแบบอย่างทางศีลธรรม แต่พระองค์ทรงมาเพื่อแบกรับบาปของมวลมนุษย์ไว้ที่ร่างกายของพระองค์บนกางเขน ข่าวดีของพระเยซูไม่ใช่หลักการคำสอนให้มวลมนุษย์ประพฤติตาม เพื่อจะชดใช้ลบล้างหนี้บาปเวรกรรมของตนเอง แต่เป็นเรื่องราวความจริงที่ให้มวลมนุษย์เชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ ได้ชดใช้ลบล้างหนี้บาปเวรกรรมของท่าน ด้วยการหลั่งพระโลหิตของพระองค์ และตายบนกางเขนเพื่อท่าน ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และวันที่สาม พระเจ้าได้ชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นจากความตาย และได้ให้พระองค์ประทับอยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ในสวรรคสถาน ผู้ใดเชื่อในข่าวดีนี้จะได้รับการลบล้างหนี้บาปกรรมของตน รอดพ้นจากการถูกพิพากษาลงโทษ เนื่องจากเป็นคนบาป เป็นหนี้บาป รอดพ้นจากความพินาศหลังความตาย ได้บังเกิดใหม่ กลายมาเป็นลูกของพระเจ้าที่ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อม อยู่ในสวรรค์ของพระเจ้าได้ทันที ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ บนโลกนี้ จนถึงโลกหน้านิรันดร์ มีตัวอย่างคือ โจรบนไม้กางเขนที่ถูกตรึงข้างๆพระองค์ เป็นความจริงที่เกินกว่าตรรกะ เหตุผล ความคิด และความเข้าใจของมนุษย์ ต้องใช้ความเชื่อรับรู้ได้ทางวิญญาณเท่านั้น ท่านต้องเชื่อก่อน แล้วจึงรับรู้ พอจะเข้าใจได้ทางวิญญาณ ท่านไม่สามารถรับรู้หรือเข้าใจได้เลย ถ้าท่านไม่เชื่อก่อน พระเจ้าอวยพรครับ